เหรียญที่ระลึก150 บาทมีทั้งหมด12วาระเก็บง่ายค่ะเก็บง่ายถือว่าเก็บง่ายเพราะไม่เยอะ12วาระหาง่ายอยู่ก็จะมีแพงอยู่ไม่กี่เหรียญเนาะ แพงก็ไม่ราคาก็ไม่สูงมากแต่ที่หาไม่ได้จริงๆก็คือสมเด็จย่าพ.ศ. 19นั่นแหละนะคะ นั้นหาไม่ได้จริงๆ150 บาทแล้วก็150แล้วก็มา200 200มีวาระเดียวนะทุกคน200ไม่ต้องไปหาวาระอื่นนะมีวาระเดียวแล้วก็มา300 300เนี่ยค่ะวาระนี้300 บาทจะเป็นเหรียญใหญ่อยู่เหรียญเดียวนี่แหละค่ะ เหรียญ300นะคะมีเหรียญใหญ่อยู่เหรียญเดียวนอกนั้นจะเป็นเหรียญเล็กหมดเลย เหรียญ300 บาทนะคะนอกนั้นจะเป็นเหรียญเล็กหมดเลยเหรียญเล็กเท่ากับเหรียญ5 บาทหมุนเวียนปัจจุบันนะคะก็จะมีทั้งหมด4วาระรวมทั้งวาระนี้ด้วยก็เป็น5วาระนะก็มีกาญจนามีพระราชินี มี มหามงคลสมัยพิ รัชมังคลานะคะแล้วก็6รอบ5รอบค่ะ5รอบในหลวง แค่นั้นเองนะคะเหรียญ300 300จะเหรียญใหญ่สุดก็จะมีเหรียญนี้เหรียญเดียวนอกนั้นก็จะเป็นเหรียญเล็กทั้งหมดเลย ค่ะแล้วก็จาก300ก็มา ต่อจาก300ก็มา600 600มีไหมมีอยู่เหรียญนึง600ป้านาว่ามีเหรียญ600ตั้งเยอะทำไมป้านาไปไหนหมด หรือป้านาขายไปหมด ตอนนี้ไม่ขายแล้วล่ะเก็บดีกว่านี่เหรียญ600 บาทค่ะ600นี่จะเยอะมากนะคะ600 600นี่ ถ้าใครเก็บเหรียญที่ระลึก เหรียญเงิน600นี่ทั้งหมดจะมีด้วยกันทั้งหมด43วาระโอ้โห ถ้าใครเก็บครบเนี่ยตอนนี้โอ้โหรวยเลย จริงๆเพราะว่าเชื่อว่าเก็บตอนนั้นอะราคาไม่สูงบางคนก็แลกหน้าเหรียญมาบ้างส่วนมากเลยนะหน้าเหรียญเหรียญ600อะ แลกหน้าเหรียญมาบ้างแล้วก็ซื้อก็ไม่แพง แต่ตอนนี้ราคาเงินนะคะเงินเหรียญ600นี่ น่าจะไป เกือบพันแล้วมั้งไม่แน่ใจนะคะแต่ก็เยอะอยู่เยอะค่ะเยอะเพราะน้ำหนักเขาเยอะค่ะ22 กรัมเนาะ22 กรัมตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็น่าจะสูงอยู่ อันนี้เหรียญนี้ก็เป็น เหรียญผลิตไม่เยอะนะคะ เหรียญสมัยโน้นเราก็ต้องเรียกเป็นพระบรมเนาะเรียกตามเหรียญ เหรียญสมเด็จพระบรมเหรียญ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้าวชิราลงกรณสยามมกุฎราชกุมารค่ะพระชนมายุ35 พรรษา 36ค่ะ 36 พรรษา ขออภัยนะคะ 36 พรรษา ปี 2531 ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 35 มม. น้ำหนัก 22 กรัม จำนวนผลิต 50,000 เหรียญ โอ้ ผลิตน้อยนะ 50,000 เหรียญเท่านั้นเองค่ะ ก็หายากนะคะ เป็นเหรียญหายาก ผลิตน้อยหายาก